วันนี้พามาดูคอมที่ใช้ไลฟ์ไซส์เล็กที่สุดตั้งแต่ผมเคยประกอบมา คลิปนี้สนับสนุนโดย ASUS และ Intel เล่าให้ฟังกันก่อนว่าทำไมถึงเกิดมาเป็นเครื่องนี้ ผมมีความต้องการอยู่ 3 ข้อด้วยกันนะครับ ข้อแรกก็คือต้องการคอมที่เล็กที่สุดนะ ผมชอบพวกคอมเล็กๆ คอมไซส์จิ๋วแบบนี้มานานมากๆแล้ว เครื่องนี้ก็เลยอยากได้เป็นเครื่องเล็กอีกสักเครื่องหนึ่ง ข้อที่ 2 ก็คือต้องการคอมที่ใช้ไลฟ์ภาพแบบ 4K ได้นะครับ ยิงภาพแบบความละเอียด 4K ขึ้นไปบน YouTube ขึ้นอะไรแบบนี้ได้นะฮะ ข้อที่ 3 ก็คือต้องการคอมที่มี HDMI input 4 ช่องนะฮะ ถ้าดูด้านหลังตรงนี้ก็คือสามารถต่อกล้องต่ออะไรเข้าไปได้ 4 ตัวนั่นเอง ทั้งหมดนี้ก็เลยเกิดมาเป็นเครื่องนี้นะครับคอมไลฟ์ไซส์จิ๋วของผมนะฮะทีนี้มาดูฮาร์ดแวร์กันดีกว่าว่าผมเลือกอุปกรณ์อะไรมาบ้าง เริ่มต้นที่ผู้สนับสนุนหลักของเรากันก่อนนะครับ ASUS นะครับกับเมนบอร์ดของเขาที่มีชื่อรุ่นว่า ROG Strix Z690i Gaming Wi-Fi นะครับเป็นบอร์ดไซส์ ITX นะครับไซส์เล็กที่สุดที่คุณจะหาได้ทั่วไปในขณะนี้นะครับก็คือขนาด 17คูณ17เซนติเมตรนั่นเอง แต่ถึงบอกว่ามันเป็นบอร์ดไซส์เล็กนะผมบอกเลยว่าเจ้าบอร์ดตัวนี้ให้ฟีเจอร์ให้คุณสมบัติต่างๆ มาแทบจะไม่ต่างจากบอร์ดตัวใหญ่เลยนะครับก็คือมันครบอะเรียกได้ว่ามันครบอะคือแบบว่ารองรับแรม DDR5 รองรับ PCIe 5.0 มี Wi-Fi 6E มี Thunderbolt 2 ช่อง มี M2 2 ช่อง รองรับ Windows 11 คือ ครบ ครบมาก ๆ ทั้งหมดในไซส์ 17คูณ17เซนติเมตรนะครับบอร์ดตัวนี้นะครับ แต่เนื่องด้วยความที่ว่ามันเป็นบอร์ด ITX นะมันก็มีข้อจำกัดที่มันมาอย่างเนิ่นนานแล้วก็คือ มันจะมี PCI Express แค่สล็อตเดียว แล้วก็มีแรมแค่ 2 สล็อตเท่านั้นในบอร์ดทั่วๆไปอะนะ ไม่นับบอร์ดแปลกๆนะครับ PCI Express 1 ช่อง ทีนี้แหละเราต้องเลือกแล้วว่าเราจะใส่อะไรนะโดยปกติคนทั่วไปเขาก็จะใส่การ์ดจอกันถูกต้องไหมครับ แต่ของผมนะเนื่องด้วยความต้องการที่ว่าผมจะสามารถอยากจะเสียบ HDMI ได้ 4 ช่องเนี่ย ผมก็ต้องใส่เป็น Capture Card นั่นเอง เราจะ Capture Card USB มาเสียบ 4 อันมันก็ยังไงอยู่นะผมก็เลยเลือกที่จะใส่ Capture Card ซึ่ง Capture Card ที่ผมใส่เข้าไปเป็นตัวนี้นะครับ Blackmagic DeckLink Quad HDMI Recorder นะเป็นการ์ด Capture แบบ PCI Express ที่เป็น PCIe X8 ช่องเดียว สล็อตเดียว แต่มันสามารถเสียบ HDMI ได้ 4 ช่องนั่นเอง และ 4 ช่องเนี้ยมันรองรับความละเอียด 4K รองรับ 10 บิต รองรับคือแบบว่าดุเดือดมากๆนะครับสำหรับการ capture ตัวนี้นะครับ ชอบมากๆ แต่อันนี้ซื้อเองนะ เออ ก็เนี่ยแหละครับการ capture ต่อมานะครับการ์ดจอ ไปไหน การ์ดจอไม่ใส่แล้วใช้อะไรนะครับ ผมใช้กราฟิกที่อยู่ใน CPU ตัวใหม่ของ Intel นะครับ ก็คือตัว CPU Gen 12 นั่นเอง มันจะมีกราฟิกในตัวที่เป็น Intel UHD Graphic นะครับ ซึ่งไอ้กราฟิกตัวนี้มันแรงพอที่จะไลฟ์ 4K ได้แล้วนะครับ CPU ตัวนี้ที่ Intel ส่งมาให้ก็คือเป็น Core i5 12600K นะฮะ ฟังดูแบบว่า Core i5 ไลฟ์ได้เหรอวะ มันจะพอหรือมันแค่ Core i5 เองนะ บอกเลยว่าเหลือๆนะครับแต่ผมอธิบายต่อในตอนท้ายนะครับ ใช้ CPU ตัวนี้ ต่อมานะครับ เนื่องด้วยความที่มันเป็น CPU ตัว K เนาะ มันก็ไม่แถม Heatsink นะครับผมก็เลยเอา Heatsink ที่ผมมีอยู่แล้วในบ้านนะ เป็นตัวนี้ Noctua NHL9i เป็น Heatsink เล็กๆ บางๆ บางกว่า sink แถม Intel sink เดิมของมันอีกนะครับสำหรับ CPU ตัวทั่วไปนะ เออ ก็ เอาตัวนี้มานะครับเนื่องด้วยความว่ามันเงียบด้วยนะครับ แต่เจ้าตัว Heatsink ตัวนี้มันเป็น sink เก่าที่ยังไม่รองรับ LGA 1700 แล้วผมก็ยังไม่มีขาแปลงด้วยนะครับทำไงล่ะทีนี้นะครับ ก็โชคดีที่ ASUS มีทางออกให้นะครับ เพราะว่าบอร์ด ASUS ที่เป็น ROG หลาย ๆ ตัวเนี่ย มันมีช่องยึด sink มาให้ 2 ชุดนะครับ หมายความว่าคุณจะยึด sink ใหม่ที่เป็น LGA 1700 ก็ได้ หรือคุณจะยึด sink เก่า ที่เป็น LGA 115 ทั้งหลายก็ได้นะครับเขามีรูมาให้เราเลือก 2 ชุดเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับที่ทำรูมาให้เข้าใจคนที่แบบว่ามี sink เก่าอยู่แล้วแบบว่าอยากเอามาใช้แบบนี้นะครับแล้วยังไม่มีขาแปลงนะครับ ต่อมาในส่วนของแรมนะครับแรมนี่เป็นอะไรกับคนใช้ ITX มากๆนะเพราะว่ามันมีแรมแค่ 2 สล็อตเท่านั้นนะครับ แต่ก็ ด้วยความที่มันเป็น DDR5 เนาะบอร์ดนี้นะครับ DDR5 ก็เพิ่มในด้านของความเร็วแล้วก็ความจุต่อแผงด้วยนะครับ คือตัวที่ผมได้มาเนี่ยได้มาจาก Kingston นะครับ แผงหนึ่ง16 กิก 2 แผง 32 กิก หมายความว่าในเครื่องหูหิ้วเล็ก ๆ อันนี้มีแรม 32 กิกให้คุณใช้นะครับ แต่ถามว่าใช้หมดไหม ไม่หมดครับ เอาจริงๆ คือมันเยอะแบบถ้าไลฟ์อย่างเดียวไม่หมด แต่ถ้าเปิดงานอื่นทำอย่างอื่นไปด้วย ผมเชื่อว่าสามารถหมดได้นะ ทีนี้ที่บอกว่าหิ้วๆตัวนี้ก็เคสนะครับ เคสตัวนี้เป็นเคสธรรมดามากๆนะครับ หาได้ตามร้านค้าออนไลน์ทั่วไปนะครับ เป็นเคสที่มีชื่อรุ่นว่า K39 นะครับพันกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ชุดนี้ เคสนี้ไม่ใช่ทั้งหมดนี้ถ้าทั้งเครื่อง1,000 บาทก็เกินไปนะครับ แต่เคสตัวนี้มันจะแปลกกว่าชาวบ้านนิดนึงก็คือมันไม่ได้ใช้ power supply อันใหญ่ๆ เหมือนคอมปกตินะครับ มันใช้ power supply ตัวเล็กแบบนี้นะครับ ใหญ่กว่าอะแดปเตอร์พวก gaming notebook นิดเดียวนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ นั่นคือเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ว่าทำให้เคสตัวนี้มันสามารถย่อขนาดลงไปได้เล็กได้ขนาดนี้นะ เพราะว่าเมนบอร์ดก็เป็น ITX supply ก็ขนาดเล็กนะครับ ตัวการ์ด capture เราก็ใบเล็กนิดเดียวอยู่แล้วนะครับ การ์ด capture อยู่ฝั่งนี้นะครับ CPU ก็คืออยู่ฝั่งนี้กับเมนบอร์ดนะฮะ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่อง ความแรงประสิทธิภาพเรื่องอะไรต่างๆ กันดีกว่าว่าไอ้เล็กๆ แบบนี้มันจะมีข้อจำกัดอะไรไหมนะครับ มีครับ แต่ผมจะเล่าไปทีละ step นะครับ เริ่มต้นที่การไลฟ์แบบทั่วไปก่อนนะครับ คุณเสียบกล้องเข้ามานะครับ เสียบคอมเสียบอะไรเข้ามานะครับ เพื่อที่แบบว่าจะแคปจอเหมือนไลฟ์ประจำอาทิตย์ที่ผมไลฟ์ให้ดูอะมีกล้อง 2 ตัวกล้องบนกล้องหน้าแบบนี้ มีจอคอมที่เป็น 4K เสียบเข้ามาแบบนี้นะครับ มันสามารถทำได้สบายๆนะครับ ถ้าเกิดบอกว่าคุณเอากล้องมาซ้อนกันสวิตช์ระหว่างกล้องหน้ากล้องบนสวิตช์จอคอมให้คนดูดูอะไรแบบเนี้ย พวกเนี้ย เครื่องนี้สามารถทำได้สบายๆนะครับ อัปเกรดขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับ มี donate มีอะไรมี ภาพมีอะไรแปะเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้ก็ยังสามารถทำได้อยู่นะครับ แต่สิ่งที่มันจะทำไม่ได้หรือทำได้ไม่ดีนะครับ ก็คือการที่คุณจะใส่ปลั๊กอินที่ใช้ GPU หนักๆนะครับ อย่างเช่นของผมตอนก่อนเริ่มรายการมันจะมีปลั๊กอินเบลออยู่ที่เป็นเลนส์ blur นะครับ ตัวนั้นอะจะไม่ไหวนะครับสำหรับเครื่องนี้เพราะว่ามันใช้ GPU หนักหน่วงมากๆนะฮะ คือเวลาไลฟ์ปกติเนี่ย CPU GPU ดิ GPU มันจะอยู่ประมาณ 60% แล้วนะคือการที่แบบต่อกล้องเข้ามาเอากล้องขึ้นอะไรแบบเนี้ย GPU มันจะอยู่ประมาณ 60% แล้วนะฮะ ก็ถ้ายัดเอฟเฟกเข้าไปมันก็เกิน 100% มันก็เลยจะกระตุกนะครับ แต่ถ้าบอกว่าไลฟ์ทั่วไปก็ได้สบายๆนะครับ ส่วนต่อมาส่วนของ CPU i5 ที่บอกว่ามันเหลือมากๆสำหรับการไลฟ์ของผมเนี่ย มันเหลือได้ไงคือ i5 นะเว้ย คือก็เข้าใจว่า Gen 12 มันแรงกว่าเดิมนะครับ แต่ผมจะบอกว่า OBS อ่ะมันโยนงานไปให้ UHD Graphic ก็คือ GPU แทบทั้งหมดแล้วนะในการประมวลผลดังนั้น CPU มันก็จะว่างมากๆนะ มันจะประมวลผลแค่แบบว่าพวกเบราว์เซอร์ พวก donate รายชื่อคน พวกอะไรพวกนี้แค่นั้นนะครับ แต่ภาพจริงๆอ่ะ ภาพที่มันขึ้นบนหน้าจอก็จะโยนมาให้ GPU ซะส่วนใหญ่นะครับ ดังนั้นก็เลย ทำให้เจ้าตัว i5 สามารถใช้ไลฟ์ได้สบายๆ นั่นเองนะฮะ คือการใช้งาน CPU อยู่ประมาณแบบ 10%แค่นั้นนะ เวลาไลฟ์เนี่ยไม่เกิน 20 นะครับ ต่อมานะครับ มาดูส่วนเรื่องของความร้อนกันบ้างดีกว่านะ เคสเล็กๆ แบบนี้ถามว่าร้อนไหม ร้อนครับ <laughs> การไลฟ์ทั่วไปนะครับอยู่ประมาณ 50-60 องศานะครับ แต่นั่นคือ CPU มันใช้งานไม่เยอะด้วยนะครับ แต่อุณหภูมิได้ประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดบอกว่าคุณเอาไปไลฟ์แล้วคุณไปทำอย่างอื่นด้วยแล้วแบบ CPU 100% อันนั้นอ่ะจะอยู่ประมาณ 80-90 ก็ดุเดือดในระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าบอกว่า เป็นคอมไลฟ์อย่างเดียวอ่ะสามารถทำงานได้สบายๆนะครับ คือถ้าจะอัปเกรดนะครับ ก็เพิ่ม sink ใหญ่ขึ้นอาจจะขยายเคสใหญ่ขึ้น แต่มันก็ไม่ได้เล็กขนาดนี้แล้วไง ต่อมานะครับเรื่องของการกินไฟนะครับ เจ้าตัวเครื่องนี้เวลาใช้ไลฟ์การกินไฟจะอยู่ประมาณ100 วัตต์นิดๆนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะขึ้นอยู่กับภาพที่คุณต่อเข้ามา ขึ้นอยู่กับกราฟิกที่คุณขึ้นอยู่กับอะไรทั้งหลายด้วยนะ เพราะว่ายิ่งประมวลผลเยอะมันก็ยิ่งกินไฟเยอะนะ แต่เท่าที่เฉลี่ยแล้วนะครับ การที่ผมใช้ไลฟ์เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ100 วัตต์นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเครื่องเล็กเครื่องจิ๋วเครื่องนี้นะฮะก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับคอมไลฟ์ไซส์จิ๋วของผมนะครับ คือประทับใจมากๆนะครับถึงว่าจะมีข้อจำกัดอะไรบางอย่าง แต่ผมมองว่ามันเป็นการเปิดอะไรใหม่ๆ ให้เห็นว่ามันสามารถทำได้อยู่ในไซส์แบบนี้นะคือโดยปกติเราจะคิดถึงว่าคอมที่แบบว่ามันต้องเครื่องใหญ่มันต้องอะไรเยอะแยะ แต่เราสามารถในยุคปัจจุบันเนี่ยฮาร์ดแวร์ต่างๆ มันสามารถย่อจนมาเหลืออันแค่นี้ได้แล้วนะแล้วผมมองว่าในอนาคตมันก็อาจจะเล็กลงไปดีกว่านี้อีก หรือว่ามันอาจจะแรงกว่านี้ไอ้ข้อจำกัดต่างๆ มันก็อาจจะหายไปใน gen ถัดไปนะครับ ถือว่ามันเป็นการพัฒนานะครับก็ดีนะครับ เล็กดีนะครับชอบ <laughs> แล้วก็นั่นแหละนะครับ ถ้าใครอยากจะทำตามก็หาได้นะฮาร์ดแวร์พวกนี้หาได้แต่ช่วงนี้แรมจะหายากนิดนึงนะครับแรม DDR5 นะฮะแต่ก็ดีนะครับ ความจุต่อแผงมันเยอะดีผมชอบนะครับ ก็ประมาณนี้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้อย่าลืมติดตามรายการแดงปลาสวรรค์ได้ที่ Facebook YouTube และเว็บไซต์ลิงก์ทุกอย่างอยู่ในคำอธิบายวิดีโอนะครับสำหรับวันนี้แดงปลาสวรรค์ สวัสดีครับ